ล่าสุดค่ะเขาบอกว่าครม.นะคะเห็นชอบในหลักการนะการจัดการแข่งขัน
ค่ะ อ้าว
F1 ของไทยนะจ๊ะ
ค่ะ
คือเดิมก่อนหน้านี้เขาจัดในต่างประเทศไงคุณ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าการแข่งขันนี้นะคะถือว่าเป็นการแข่งขันรถนะคะที่แบบว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
เขาจะมีการตั้งทีมนะคะขึ้นมาศึกษาความเป็นไปได้
อืม
ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 5 ปีนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในกรอบวงเงินนะคะก็คือ
ค่ะ
40,000 ล้านบาทค่ะคุณอนิกานะคะโดยวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะนายสรวงศ์เทียนทองนะคะออกมาเปิดเผยนะว่าทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.นะคะมีการเห็นชอบหลักการที่ไทยจะมีการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถนะคะสูตร1ชิงแชมป์โลกหรือที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
F1 นั่นเองนะคะเป็นระยะเวลา 5 ปีค่ะนะคะในกรอบวงเงินรวมทั้งหมด
ค่ะ
40,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะพร้อมมีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะศึกษาความเป็นไปได้นะแล้วก็ดำเนินการยื่นประมูลสิทธิ์อย่างเป็นทางการค่ะนะคะซึ่งสนามที่จะใช้ในการแข่งขันพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
อืม ค่ะ นี่
โอ้
บริเวณไหนคะคุณ
เขาบอกว่าจะครอบคลุมไปถึงบริเวณสวนจตุจักรนะคุณ
ค่ะ
เชื่อมต่อไปที่สถานีกลางบางซื่ออุ้ยขนลุกเพราะว่า
นะจากสวนจตุจักรเชื่อมต่อถึงสถานีก้ลางบางซื่อคุณผู้ฟังรวมระยะทางเนี่ยประมาณ
โอ ค่ะ
5.7 กิโลเมตรนะ
ค่ะนะคะ
คะ เห็นว่าจัดการแข่งขันเนี่ยจะปิดพื้นที่ 5 วันใช่ไหม
5 วันค่ะนะคะเพื่อให้ทางทีมงานเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมนะคะตรวจสอบสนามแล้วก็ทดลองแข่งรอบทดสอบเงี้ยนะคะใช
ค่ะ เดี๋ยวรอติด่ตามกันต่อคุณผู้ฟังนะเพราะว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้ทราบเพราะเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นแฟนๆของ F1 เนี่ยก็คงจะรอติดตามเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือได้มาจัดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครไงใจกลางเมืองนะคะนี่
ค่ะ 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 ถูกต้อง ถูกต้องนะ